สวนสัตว์เชียงใหม่ สุขใจเมื่อได้เข้ามา ธรรมชาติร่มรื่นตระการตา มีสัตว์ป่ามากมาย
ห้องรับแขกจุดแรกที่นักท่องเที่ยวจะได้พบความสุขสำราญเพลินตาเพลินใจกับบรรดาสีสวยแสนสดใส ส่งเสียงแจ้วแจ้วมาถึงสวนสัตว์เชียงใหม่แล้ว เชิญท่านมาพบกับในมินิซูกับนกแก้วซันคอนัวผู้น่ารักกันดีกว่า นายวุฒิชัยม่วงมันผู้อำนวยการสวนสัตว์เชียงใหม่ จัดสวนแสดงสัตว์เล็กสัตว์ปีกที่น่ารักณห้องรับแขกมินิซูที่เชียงใหม่ซูสวนสัตว์เชียงใหม่ ธนิสา รายงาน
สวนสัตว์เชียงใหม่ สุขใจเมื่อได้เข้ามา ธรรมชาติร่มรื่นตระการตา มีสัตว์ป่ามากมายไว้ชม สวนสัตว์เชียงใหม่ สุขใจเมื่อได้เข้ามา ธรรมชาติร่มรื่นตระการตา มีสัตว์ป่ามากมายไว้ชม